ตัว R และตัว L สองเสียงที่คนไทยออกเสียงกันผิดแบบระดับชาติเลยจริงๆค่ะ ไก่นะคะตั้งแต่เปิดเพจนี้มาก็ได้มีโอกาสสอนนักเรียนนะคะ น่าจะเป็นร้อยเป็นพันคนแล้วนะคะ และปัญหาที่ไก่เจอก็มักจะออกเสียงสองเสียงนี้ผิดค่ะ สาเหตุที่เราออกเสียงผิดมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เพียงแต่เสียงตัว R และตัว L เนี่ยมันไม่ใช่เสียงรอเรือกับลอลิงค่ะ มันมีความใกล้เคียงรอเรือกับลอลิง แต่มันจะออกเสียงแตกต่างกันเล็กน้อย เวลาเราพูดภาษาไทย เรามักจะไม่ควบกล้ำรอเรือกับลอลิง เพราะว่ามันไม่คล่องตัว ถ้าเรามัวแต่ควบกล้ำรอเรือกับลอลิงเนี่ย มันจะทำให้การพูดของเราช้าลงค่ะ แต่การพูดภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ ถ้าเราละเลยสองเสียงนี้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยออกเสียงผิด ออกเสียงไม่ถูกต้อง และฝรั่งก็จะฟังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบนะคะ คุณจะสามารถออกเสียงทั้งสองเสียงนี้แบบถูกต้องค่ะ เสียงตัว R นะคะ เวลาพูดเสียงตัว R ก็คือให้ทำปากกลมๆ แล้วยกลิ้นขึ้นมา แล้วออกเสียงเหมือนสิงโตกำลังคำรามค่ะ อู อู อันนี้เป็นเทคนิคการจำส่วนตัวของไก่ค่ะ ส่วนเสียงตัว L นะคะ เวลาเราออกเสียงตัวลอลิง ให้เราสังเกตลิ้นของเราเนี่ย เราจะแตะฟันบนด้านหลังก่อน แต่เวลาเราออกเสียงตัว L ตัว L เราจะเอาลิ้นแตะก่อนแล้วเราค่อยเปล่งเสียงค่ะ L L เพราะฉะนั้นเราลองมาฝึกจากคำศัพท์ง่ายๆที่เรารู้กันอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่นคำว่า right และคำว่า light fly คำว่า fly rice lice correct correct collect collect แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และดูวิดีโอนี้หลายๆรอบและนำไปฝึกกันด้วยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาในการออกเสียงตัว R และตัว L ก็ให้พิมพ์คอมเมนต์มาเล่าให้ไก่ฟังด้วย แล้วเดี๋ยวไก่จะไปตอบค่ะ และคลิปนี้นะคะ ไก่ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามครูแม่ไก่ได้ทุกๆช่องทางค่ะ พบกับครูแม่ไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ